สวัสดีครับธนาพลคนโก้รายงานตัว วันนี้ ก็มาธุระนิดหน่อยพอดี วันนี้วันที่14 สิงหา64นะครับ พอดีผมเห็นด่านวังน้ำเขียวครับ มีด่านเดี๋ยวผมจะแต่ผมไม่ลงอะครับกลัวโควิด ป๋าธนพัฒน์ก็ติดโควิดไปแล้ว ทีนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศหน่อยฝนตกปล่อยๆครับอ้าวไปไหนแล้ว เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู เมื่อกี้เขายืนอยู่ เรียกตรวจอยู่อันนี้ฝนมันตกปล่อยๆนะ ผมหาหมวกใส่ก่อน มีการ เรียก รถตรวจอ่ะ เขาไม่กลัวโควิดกันไงไม่รู้นะ สวัสดีครับ ครับผม ช่างทัศน์ณสุขนะครับ มีฝั่งนู้นนะครับอ้าวไปไหนหมดแล้ว ตกปล่อยๆอะครับอ้าวไปแล้วครับนู่น เมื่อกี้ยืน อยู่ตรงนี้เอาไปหมดแล้วไปหมดแล้วครับ เมื่อกี้ยืนเรียกอยู่ตรงนี้ครับฝั่งนู้นน่ะ ไม่มีแล้วครับตอนนี้ ไปหมดแล้ว ไม่เรียกรถแล้วครับ เห็นผมจอดรถตั้งกล้องอยู่ไปหมดแล้วครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตกปล่อยๆเนี่ย ผมไม่ลงไปฝั่งนู้นนะครับ เนี่ย เส้นโคราชวังน้ำเขียวครับโคราชวังน้ำเขียว มีตรวจ ผมไม่รู้เรียกลงไปหรือเปล่า ไม่มีครับตอนนี้ เข้าร่มหมดแล้วเมื่อกี้ประมาณ6-7 นาย ยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ผมไม่ข้ามไปผมกลัวโควิดนะ สวัสดีพี่น้อง ไปหมดแล้ว ขยันกันจังไม่กลัวโควิดนะโควิดฝนตกด้วยตอนนี้ฝนตกด้วย เอาเดี๋ยวผมเข้าไปด้านหน้ารถดีกว่าเพราะว่า เจ้าหน้าที่เข้าร่มหมดแล้ว เอาช่วยแชร์หน่อยแชร์เข้ากลุ่มป๋าเกรียงไกรหน่อย เขาหลบฝนมั้งครับ <laughs> สวัสดีครับพี่จิตติ เอามารัดนาประเสริฐ เนี่ยด่านเก็บ เดินเข้าร่มหมดเลย เนี่ย ฝั่งนู้นนะวังน้ำเขียววังน้ำเขียวนครราชสีมา ได้ข่าวว่ามีตรงนี้มีตรวจเยี่ยวด้วย FC รายงานมาแต่ตอนนี้ไม่มีละ เข้าร่มหมดเลย นะ เด่นชัยสวัสดีครับน้องชายคนนึง เนี่ยนะที่จริงฝั่งนู้นนะ เมื่อกี้รถ ชะลอตัวเต็มเลย ผมจอดอยู่ฝั่งนี้แล้วผมก็ลงไปไม่มีละ ไม่มีละ ผมยืนอยู่ที่ปลอดภัยผมไม่กล้าเข้าไปหรอกผมกลัวโควิดนะ เหมือนพี่ธนพัฒน์โดนติดโควิดไปแล้ว เอาผมขอเดินทางต่อดีกว่า ผมมาเอาข้าวสาร โอ้ย เขาล่มหมดแล้ว ฝนมันตกปล่อยๆมันตกตั้งแต่มันตกตลอดแหละ แต่เมื่อกี้เห็นยืนตากฝนกันอยู่ ฝนปล่อยๆเดี๋ยวผมให้ดูฝนมันปล่อยๆแค่เนี้ย เนี่ยปล่อยๆมันก็ไม่เปียกอะ แต่ผมลงไป แล้วเขาเข้าร่มหมดเลยเขาหนีเข้าร่มไปหมดแล้ว คงเห็นผมมา เดี๋ยวผมเดินทางต่อดีกว่า เลยไม่ได้ดูบรรยากาศด่านวังน้ำเขียวเลย โควิดระบาดหนักไม่น่าตั้งอะครับผมว่านะ ไปหาผู้ป่วยเปล่าไม่รู้ตรงนี้น่าจะเป็น ตรวจฉี่ด้วย มีการตรวจฉี่ด้วย FC รายงานว่าตรงนี้ตรวจฉี่ด้วย ไปหมดแล้วเขาล่มหมดแล้ว เอาไปก่อน ช่วยแชร์หน่อยเลยไม่ได้ดูบรรยากาศครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ